สวัสดีครับอุ้ยร้านนี้ขายนกด้วย พี่จอดซื้อนกก่อนได้ไหมวงเรายังไม่มีนกเลย
ดูทางขึ้นด้านบนเลย
โอ้โหตายแล้ว
มันไม่
อยากได้นกจังเลยเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ขายนกนะครับ นี่เรากำลังจะไปไหนกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ที่ของฉันมันคับแคบไม่มีใครสนใจฉันเลย ฉันบอกว่าฉันจะซื้อนกก็ไม่มีใครซื้อจอดให้ วงเรายังไม่มีนกนะครับ
เราไปยูเทิร์น
ไม่มีใครสนใจฉันเลย
เราไปยูเทิร์น ไปกลับเราจะมาในบ้านคนนึงนะ ถอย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 
อ้าวเป็นวิดีโอเฉยเลย ตอนนี้ฉันอยู่ที่งาน Bike Week แห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ต่อยซี่ sound check เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีเวลาได้ถ่ายเลยโอ้ย นี่วงการอะไรครับ ซาบูเหรอซาบู
น้ำอะไรกาแฟ
เอามีผมสั่งด้วยได้ไหม
เอาเลยนี่สั่ง
ใครจ่ายนี่
พี่ใจ
ขอบคุณครับเผือกแล้วครับอันนั้นสีเขียวสีผมเอาน้ำเผือกครับ
สวัสดีครับน้องชาวไบเกอร์
นี่นะครับนี่คือน้ำ เป็นเหยือก เหยือกแห่งราชวงศ์โรมันนะครับอันนี้ก็หายากนะครับเป็นโหลหายาก โหลนี่ได้มาจากไหนครับโหลนี่ ขุดขุดมาใช่ไหม อ๋อนี่ขุดได้นะครับจากสมบัติ อ๋อครับครับได้ได้เดี๋ยวไปถาม
การสนับสนุนกิจกรรมดีๆของเราดูหน้าตา
อยู่บนเวทีนั่นเหรอ
จะมาคบกันได้หมด ผมอยู่นามของทีมสืบสาน
นี่ลงคอนเทนต์ช่องผมนะครับนี่นะครับคลิปนี้นะ
เพราะการแต่งกายดาวกัน
sound check เสร็จแล้วนะครับ
มีคนว่าเอ๊ะทำไม
ลงไก่กระมังไปเล่นเป็นวงที่สองนะครับโอ้โห
ดีนะครับ
นี่มี
นะครับว่า
ฮาร์เลย์
กิจกรรมของชุมชนที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน
ยอดมากเลย
ชาวไบเกอร์ของ
มีคนขี่ฮาร์เลย์มาเยอะนะครับแล้วก็มีคนขี่ม้ามาด้วย
เราก็จะมีในกิจกรรม
โอ้โหเป็นงาน งาน Bike Week นะครับมีดนตรี
ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวก
เย้ทีม
กันไกลแล้วก็ส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่
ทีมรอผมอยู่คนเดียวเลย
ใช้จ่ายในพื้นที่
นะครับนี่ <coughs> มีม้าด้วย
ท่านมีเต็นท์ใหญ่ไหมเราอยากชอบมากเกิดฝนตกขออนุญาตกันตรงเนาะเราขออนุญาตแอบท่านด้วย
อันนี้คือของราชวงศ์หมิง ของผมอยู่ไหน
ตากฝนกันได้นะมันก็เป็นวันวันวัน
นี่คือโหลราชวงศ์หมิงนะครับเอามาถ่ายต่อครับจากความเดิมตอนที่แล้ว
สายฝนแสงแดด
อันนี้สตรอเบอรี่พันปีนะครับของ
การขับขี่ที่ต้องผ่านเส้นทาง เส้นทางของการ
สตรอเบอรี่พันปีจากพี่ไม้นะครับอ๋อโลมาจากพี่ไม้เป็นเมืองโบราณนะครับ ต้องไปขุดเจอนะครับเป็นสมบัติ โอ้สวยงามมาก เอ้า น้ำเผือกครับ สีม่วงนี่เลยโอ้ น้ำเผือกเผือกพันปีไหมครับเนี่ย อ๋อเผือกไม่ถึงพันปีนะครับอันนี้เผือกร้อยปีนะครับ
ถึงงานสามทุ่มยังถีบรถอยู่ข้างทางอยู่เลยบางที
อันนี้เผือกเนี่ยปลูกบนเขา ปลูกบนเขาอ่า
ก็สนุกไปแบบนึงนะ
ดอยสุเทพนะครับเป็น
ขี่สปอร์ตใช่ไหมสปอร์ตก็ขี่
ศักดิ์สิทธิ์ เผือกนี้ไปปลูกบนดอยสุเทพนะครับขุดมา
สนุกสนานเต้น
ร้อยกว่าปีนะครับเพื่อจะเอามาหมักหมมบ่มลง
งานทุ่มว่าเอ้ยเพื่อนยังไม่ถึงงานเลยรถเสียอยู่ข้างทางขี่กันสามสี่คัน
ลง อะไรเนี่ยเขาเรียกโหลอะไรเงี้ยฮะโหลโบราณนะครับ
กลับไปถีบรถเพื่อนเข้ามาถึงงานขนาด
โอเคนะครับขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับ ที่นำ
เปิดห้องนอนห้องหนึ่งนอนกันห้าคนหกคน
เผือกพันปีมาให้ผมกินนะครับขอบคุณครับ
โรงแรม
เอาเผือกร้อยปีนะครับขอโทษทีนะครับ โอเคนะครับ
ที่นอนเขาเนี่ยแทบ
มันยังไม่ได้บูดใช่ไหมมันกินได้ร้อยปียังกินได้นะโอเคครับ
เพราะว่าไม่ต้องกลัวนะครับ
โอเคครับ
อยู่แล้วว่าเรามาทำความดี
โอ้ตรงนู้นมีแข่งเรือด้วยครับ ซ้อมแข่งเรือนะครับ โอ้โหอะไรกันเนี่ย
ซักตาม อ่า
ฉันอยู่ที่ไหน ฉันมาทำอะไรที่นี่
พื้นที่ในส่วนของโรงแรมที่เข้าพัก
ได้เลยโอ้
บรรยากาศที่นี่บอก
และนี่นะครับ ผมได้มาแล้วนะครับ น้ำเผือกร้อยปี ตอนนี้รถจอดอยู่ที่นี่นะครับ จะไปที่โรงแรมโอ้ยม้านะครับ มีม้าด้วย นะครับ คนกำลังจะขึ้นม้านะครับไปดู
แม่บ้านก็อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมอย่างอย่างนี้ด้วย ถ้าแม่บ้านเข้าด้วยเนี่ยเราต้องฟิตร่างกายเยอะเพราะแต่ก่อนตอนที่ผมอะไรนะได้ภรรยามานะได้ลูกสาวแม่ยายมาก็น้ำหนักประมาณสี่สิบแปด
นี่คือ ม้า โอ้สวยงามมาก
ตอนนี้ก็อีกนิดนึงก็จะแปดสิบแล้ว
นี่คือม้านะครับ
วิ่งรอบรถนี่บอกเลยว่า อำอำ
ไปดีกว่าเขารอเราคนเดียวเลย สี่ทุ่มครับ
ไปขึ้นขึ้น
สี่ทุ่มเราต้องมาเตรียมตัวแล้วสามทุ่มครึ่งอ่ะ ไป
ครับ
โอ้นี่คือคลองธรรมชาตินะครับ ที่ทุกคนอยากดูนักดูหนาเป็นวิวธรรมชาติที่สวยงาม เสียงนั่นคือเสียง sound check ของวงดนตรีที่จะเล่นก่อนนะครับ นี่เรากำลังจะเข้าป่าไปหาเห็ด ให้ตายสิ พี่อาหรับเป็นคนขับไปนะครับ ส่วนนี้งือมือพี่ป๊อกนะครับ นำ นำโดยฮุนไดพี่โอครับ ไปกับฟ้าอิดนะครับ ส่วนพี่ต้นก็ดูดน้ำสบายใจ กินลมชมวิวนะครับ โอ้โห นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่า ฝั่งนั้นก็จะเป็นคลองน้ำ โอ้โอ้โอ้ มอเตอร์ไซค์มากันแล้วนะครับ เรา biker โอ้ biker มาแล้วฮาร์เลย์
อ๋อแล้วข้างหลังนี่ใบอะไรวะเนี่ย
Bicycle โอ้นี่นะครับ เราเล่นอยู่เกาะกลางน้ำนะครับนั่น
จนน่ะนะเรียนยุ่ง
มีการแข่งเรือมี อะไรก็ไม่รู้ มันซ้อมซ้อมเรือเนาะ โอเค นี่คือ vlog vlog ที่แสนพิเศษ โอ้โหสวยจังเลยนะครับ นี่เรากำลังขี่รถไปบนก้อนเมฆตรงนั้นนะครับ โอ้โห สวยจังเลย โอ้โห เย่เย่ พี่อาหรับขับนะครับ แล้วก็ <laughs> มีปิดบังหน้าเลยนะครับพี่ต้น ทำเป็นนอนนะครับ ทำเป็นนอน โอ้โห ดูสิ ต้นกล้วยครับ ต้นกล้วย อู้สวยงามมาก แล้วจะไปไหนครับเนี่ยโอ้นกนก นกบินผ่านนะครับ บนภูเขานั้นนะครับมีเมฆตกลงมานะครับคิดว่าเป็นสถานที่จอดเมฆ ฉันจะขึ้นไปที่นั่นให้ตายสิโอ้ดูสิ สวยงามมากเลยฉันอยากอยู่ที่นี่ <laughs> โอ้เราจะไปไหนกันครับไม่มีใครคุยอะไรเลยเหรอ นั่นนั่น ลานสกานครศรีธรรมราช อ๋อ โอ้ที่นี่นครศรีธรรมราชนะครับ สวยงามมาก เอาไปฮิโตมา ไปฮิโตมา โอ้ยไปฮิโตมาแล้วก็วาง ดูสิครับนี่คือศาลาพักใจ ไก่แจ้
เวียนคกวงราชพฤกษ์
นี่ไงครับนี่ไงครับ
เวียนคกวงฟ้าวาไรตี้
ดูสิ ไหน
บางแสบ ช่างยังอะไรวะเนี่ย พัทลุง
วงเทมมาริน
แหลมเปล่าแหลมประกอบเหรอ
โบเบิล
อืม
ไม่เห็นมีวงเราเลย
พระกาโตะกาโตะใครวะ
กาโตะคือพระ
พระกาโตะเหรอ
ที่ พระกาโตะใช่
วงซิลปะทะ
อันนั้นเปล่า
บอเบิ้ลสามร้อย
ลอยกระทงเราอยู่ที่ไหนอ๋ออยู่หาดใหญ่
ไอ้วงเชิญเนี่ยเราเคยเจอไหมนะใช่ไหมพี่
แถวนี้ไม่มี โอ้สวยจังเลยสวยจังเลย
ร่างกาตูนี้ที่ว่ามันเอากันที่สันเขื่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว
มีงานเลยนะเอาสันเขื่อนนะ
ฉันเคยนี่
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ยยังสวยเหมือนเดิม
เราต้องไปหาเอาเงินที่สันเขื่อนบ้างดีกว่า
ใครโทรมาวะ
ผมได้บันทึกเสียงพี่เหล่าไปเรียบร้อยแล้ว เอาสันเขื่อนดีกว่า นี่คือลานสกาสี่สิบกิโลคลองจันดีหกกิโลนะครับ ของเราคงไม่ไกลเท่าไหร่ น่าจะอยู่ประมาณสิบโล
สายยี่สิบสอง
นี่ร้านกาแฟนะครับโอ้โหสวยงามมากบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับที่คลองดุดด้วนนะครับคลองคุดด้วนนี่คลองคุดด้วน คลองคุดด้วนโอ้โห ธรรมชาติมากๆเลย
ว่าไงครับผม
โอ้ น่าอยู่จังเลยนี่ต้องนี่เมฆเหรอเมฆสวยมากเลยนะครับ โอ้น่าอยู่จังเลย อันนี้เป็น vlog อะไรดี vlog vlog เมฆแล้วกันนะครับ vlog เมฆสวยครับโอ้โหสวยงามมาก โอ้โหดูบ้านหลังนี้สินะครับ โดดเดี่ยวเดียวดายมากเลยอยากอยู่อ่ะอยากอยู่แถวนี้อยากอยู่แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านหลังเนี้ย โอ้โหไม่มีเพื่อนบ้านเลยอ่ะห้องน้ำอยู่ไกลอีกโอ้โหสุดยอดชอบมากเลย เนี่ยอยากอยู่แบบนี้นะครับนู่นนู่นหลังนู่น นั่นนะครับหลังสีหลังคาสีเขียวโอ้โหเนี่ยผมอยากอยู่แบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยอือหือไม่มีเพื่อนบ้านเลย เออ โอ้โหเมฆสวย เมฆสวยมากครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหน เป็นที่อยู่อาศัยของงูอนาคอนดา เป็นจำนวนมากพวกมันอาศัยอยู่ที่นี่ให้ตายสิ ที่ป่าแห้งแล้งแห่งนี้ ที่ป่าแห้งแล้งเต็มไปด้วยความชุ่มชื้นสีเขียว ป่าแห่งนี้คือธรรมชาติที่อยู่อาศัยของงูหางกระดิ่ง มันมาที่นี่โอ้ดูสิโอ้นั่นไงมัน <laughs> มันอยู่บนเมฆนั่น โอ้โหเมฆสวยมากเลยครับ อันนี้ติดไฟแดงหกห้าสี่สามสองหนึ่งไปเลยอย่าอ้าวเลี้ยวซ้ายครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าเมืองเลยครับ
หนึ่งลูก
ฮะ
เซียนดูบ้าน
หนึ่งโล
เนี่ยเนี่ย
ครับ หิวซะแล้วไม่เหรอ
นี่ในบ้านเนี้ย
ว่ายี่สิบโลมันก็ใกล้อย่างวะ
บ้านเนี้ยมีความสุขบ้านเนี้ยมีความสุข นี่แต่บ้านนี้นะ บ้านนี้ไม่มีความสุขครับบ้านนี้แบบ จืดชืดมากไม่มีความสุข ผมดูบ้านรู้เลยว่าบ้านไหนมีความสุขนี่บ้านนี้มีความสุขเนี่ยมีตากผ้าเห็นไหมผ้าบ้านนี้มีความสุข อ่าแต่มีความสุขบ้านเนี้ยนี่บ้านนี้ก็มีความสุข เออ ผมรู้เลยอ่ะถามพี่ดับบ้างอันนี้มีความสุขไหมพี่
อืม
เนี่ยเลยบ้านนี้นะ
อืม
กูไม่แปลกใจเลยทำคอนเทนต์ยาอ่อนไม่มีใครเข้าไปดูอ่ะ
ถ่ายถ่ายหน่อยเอา ปิดหน้าทำไม
มีร้อยคนสองร้อยคน
ดูดิโอ้โห บ้านนี้มีความสุข นี่ เออบ้านนี้ก็เคยมีความสุขนะบ้านนี้ไม่มี
อะไรแต่ละ
สาระสาระไม่มี เนี่ย จริงๆผมว่าไปดูเองนะเนี่ย ดูหมาตัวนั้นดิหมาตัวนั้นก็มีความสุข หมาตัวนั้นเนี่ยมันอ้าปากไปมันมีความสุข คือมันยิ้มไง โอ้นี่เราจะเราไปไหนกันครับเนี่ย ตลาดนัดนี่คือตลาดนัดลุงก่ำนะครับ เป็นวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับใครจะมาก็มานะครับ ส่วนผม ไม่มานะครับผมไปก่อน นี่ คือถนนหลักที่จะไปลัส อ่าลัส เอ่อทุ่งเย่ทุ่งเย่กระบี่นะครับเลี้ยวซ้าย นี่คือ ศาลาที่โดนขโมย หลังคาไปเรียบร้อยแล้ว เราจะไปไหนกันครับเนี่ย นี่บ้านนี้นะครับ ยังไม่มีความสุขนะครับบ้านนี้ยังไม่มีความสุข โอ้โห เราจะไปไหนกันครับเนี่ย นี่คือหมวกนะครับ เออ เราเข้ามาในเมืองแล้วหรือ โอ้หมดเวลาของเราแล้ว มีแต่บ้านไม่มีความสุข ฉันขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอามีเซเว่นด้วย เอาละ
เรามีรถเหรอ
กินข้าวกันครับ เห็นผมไหม มีแกงจืดด้วยเหรอ อืม
จะออกลิโคนคืนคืนรวดแต่งตัวยืนสมัยแม่ไร เดินรับอารมณ์แข่งก็มานั่งชนแก้วริมคลองให้เมียบ้านเดียวสีทองก็เมียบ้านนองชมใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา
Yeah, that's how we fall for the car so forty-five. Hey, you want to see the for the consortical and so very like it was in for for the snow and the people are so for get fast side. Yeah, this fire for the cut down fire sea. People are on the podcast for the can see come. In one thing and water by the soil. You would stay by the sewer for the for with friend for so amazing cool. You was American move for years like a horse and hurry outside.
Here and here, for November in the fire and the fast very fall. Capital City of the window and qualify. Head of sunny for classical case and the fight to four five now and quiet.
อันนี้คือของราชวงศ์อยู่ที่ไหน นี่คือราชวงศ์นะครับต่อจากความเดิมที่แล้ว อันนี้สตรอเบอรี่พันปีนะครับของ
You know what's the way straight
สตรอเบอรี่พันปีจากพิมายนะครับของ โรเบิร์ตพิมายเป็นโบราณครับ
through for us get I song and kiss it up.
ก็เป็นกุญแจเป็นสมบัติ
What a sad fight is cool and
โอ้สวยงามมาก เอ้า
for the movie pass through good why.
น้ำเผือกครับ นี่เลย น้ำเผือกเผือกพันปีครับเนี่ยอ๋อเผือกพันปีครับนี่เผือกร้อยปีนะครับ
Shake up an animal the fight,
นี่เผือกจากโป่งเขาโป่งเขา ดอยเทพนะครับเป็น ธรรมชาติเผือกที่ไปปลูกบนดอยเทพนะครับขุดมาร้อยกว่าปีนะครับเพื่อจะมาหมักหมมผมลงลงอันนี้โหลนี่ครับโหลโบราณนะโอเคนะครับขอบคุณมาก
water corner hedgehog, and people and for fight.
ครับพี่
Fin for the old chicken and the old fight seventy-five.
เผือกพันปีได้ผมกินนะครับ ครับพี่
If you first four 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 so fast go.
มันไม่ถูกไหม มากิน แข่งเรือครับโอ้อะไรเนี่ย
So you sing in a point first you can afford the first time with four against them all now.
แต่ และนี่ครับผมได้มาแล้ว ครับน้ำเผือกร้อยปี ตอนนี้เราจอดที่ไหน มาครับมี มาด้วย
Not point for four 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 vacuum.
ครับที่มา นี่คือ
In a foreign fan it's free come feed down and forty-five.
ม้า โอ้เป็นไงมา นี่คือม้าครับ ไปดีกว่ารอเราเดียวเลย
Shaking forty forty five forty bicycle forty.
ที่ดูครับที่
As a motorcycle five
โอ้นี่คือทองธรรมชาติครับที่คนอยากดูครับดูหนา
forty to shake.
เป็นธรรมชาติที่
It's right for some polapo.
สวยงาม เนี่ยอะไรคือเสียงครับโอ้ดีที่เป็นหมดครับเรา ไปเข้าป่าไปหาเห็ด
So the fight is from the Mister Four.
ที่เอาไปขับไปนะครับนี่คือมือพี่ป๊อกครับ นำ
Hey now in the front of
นำโดยคนไหนโอ้ครับไปครับ
วิทวัฒน์ใจบุญ four six
ไปที่ก็นำไปใจ ยกวิวครับโอ้
four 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 four
นี่ฝั่งนี้เป็นป่า
มันเดียว in free pay and five four eight twenty seven and four for any more for cancer if in the thousand five
ไปมาแล้วครับ ไป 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 โอ้ครับเราได้อยู่ตรงกลางน้ำนะครับ
and for her single fast
มีการแข่งเรือมี อะไรไม่รู้เรือ
and for now I fake it finish now.
เอ๊ะนี่คือว่า ว่าพิเศษพิเศษ
It's the four constant for
นะครับกำลังขี่รถไปบนก้อนเมฆนะครับ
more
โอ้สวยจัง เลย
any more fights more corners for more time.
ตายตายเหี้ย
เนี่ยครับ
นี่ทำทำ
Okay, and the one if and window and the window capital city the fine.
ไปต่อครับไปต่อโอ้สิ สวยด้วย นี่สวยงามมาก
Chuối xe vậy,
ไม่ไปไหนครับเนี่ย โอ้นกนก
có thể sẽ tốt chế tốt sẽ tốt sẽ lấy sầm tới sầm tới kinh họ sang cháu lại trên xả.
นกบินผ่านครับ บนภูเขานะ ครับมีเมฆตกลงมานะครับ ที่ดอย
Lì tướng thấu và sinh trung khoái sinh mạng sinh chỗ,
ต่อที่ สวยงามมากเลยอยากอยู่ที่นี่
cái sĩ số à chính chế khả sinh trong mô chi, à chỉ có thể tốt chế chúng mà tôi lại sầm tới kinh họ sợ trời giờ mà dễ cầm dữ xả.
โอ้ จะไปไหนกันครับไป ไหน นั่นนั่น นคร ศรีธรรมราช ที่นครศรีธรรมราชครับเอาไปที่มา
Sometimes
โอ้ไปสบายสบาย
we say for the cornerstone.
ดูสิครับนี่คือ ใจ
Maybe you're this road boy. For the four candle for the sky and fall, and the you will forty candles gonna overcome for die for the hall. This is for the candle for the banana and for consent forty-five. Maybe in forty for the bus and friend the feast down for Lord and the city vibe phone save and the sea and the breed. So we comes for the for coconut but way. Yes, I feel because of you sorry for the for coffee. It is reason I do it to the forty call certified certified food five fans.
เป็นบ้านเลย ของเราโอ้โหยอดยอดมากเลย เนี่ย
It's ready for girls in the kitty take two R
ดูแบบนี้นะ ครับนู่นเรา นะครับสะพานเขียวโอ้ เนี่ยผมอยู่เนี่ยเนี่ยเป็นบ้านเลย
A O R
เออ
forty-five city code forty-four.
Me real fight for because of this world from four to forty forty-five. Six now or five four. It's the good boutique spike now for the four now. Yes, I forty four. All right. No.
โอ้เมฆสวยมากเลยครับในที่ไฟแดงหกห้าสี่สามสองหนึ่งไปเลยอย่างเอาเดียวได้ครับ
Seem like the focus on the fight now and so ho ho ho. Baby in the sky and the fall. The forward through fight, sneakers now and key people are all around. I'll go for the bright and the street now and the phone. See can buy scan now the video.
นี่ บ้านนี้ก็เคยมี ความสุขนะบ้านนี้
Point for the quarter second five gets fit select fact now.
เนี่ย โอ้ย ดูมา
On void what I want see zero I five with this girl got now.
มาเต็มหน้าปากแล้วมีความสุข โอ้นี่เราไปไหนครับเนี่ย
Feed phone face select count and people is scan to the sky.
นะครับใครจะมาก็มาครับ แต่ผม ไม่มา
It's very single for the saber for animal and a friend and a thing fuck me.
ไปแล้ว
Happy on city window at the four five one T so and the sky.
ยังไม่มีความสุขนะบ้านนี้ไม่มีความสุข
Go the road for the five and the street cycle for the car. Maybe a road for the car it's the funny kind of slow for a corner per second. Wait a sign, get a kiss second. I round be the skin bomb and foil, same fun, fail forward force. Maybe the five six four against more animal five. And you forty forty I love spray action five. And it's the foreign star kind of stun.
อันนี้มึงทำมึงทำให้ฝรั่งดูใช่ไหมเนี่ย ไอ้แบบ